พันตำรวจเอกรัฐพลน้อยชักคิดนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับให้กรุณาให้เกียรติมอบ ครับนายไอหยีจะรอครับเรียนเชิญครับไอหยีจะรอพร้อมครับครูครับเชิญพร้อมครับวีรพันธ์จับครู
ท่านต่อ ท่านต่อแถวไปแถวต่อเนื่องได้เลยนะคะ
ต่อแถวต่อเนื่องได้เลยนะครับ
เพื่อจะได้จะได้เข้าลำดับได้ถูก
มีท่านสมบัติคอยดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ
วีรพันธ์จับครูท่านพนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดถัดมานายรัชชานนท์สุวรรณประเสริฐ พนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่สิบสามครับสมชายจันทพงศ์ครับเชิญสุภาวะครับ สมชายสุภาวะสอบตหมู่สิบหกครับเชิญครับ
บ้านไหนครับในกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านไหน
โตพร้อมครับเชิญครับ ถัดมาครับนางรัตนาข้าบูครับเชิญครับนางรัตนาข้าบู
บ้านบ้านบ้านโป่งเนาะ บ้านโป่งหมู่สิบเนาะ
กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่เก้าครับรัตนาข้าบูครับต่อจากนางเข็มคำโตครับ
กลุ่มพัฒนาสตรี อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านอะไรอย่างครับนะ บ้านห้องบะแกงเนาะ
ค่ะ
ตำบลป่าแดดเนาะ
ถัดมาครับนางทองสุขกองบุญเรืองครับกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่สามบ้านป่าแดดครับ
ตำบลป่าแดดเนาะ อ๋อครับครับ
นางทองสุขกองบุญเรืองครับกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่สามบ้านป่าแดด ท่านสมบัติคอยกำกับด้วยนะครับ เขียนคำอินโตและรัตนาข้าบู นางทองสุขกองบุญเรืองครับต่อเนื่องกันเลยครับถัดมาครับนางนิชาพัฒน์ขไม้หมู่แปดหัวฝายครับเชิญครับนางนิชาพัฒน์ขไม้เชิญครับ
ค่ะในขณะนี้คือลำดับที่สามสิบห้านะคะ
ถัดมาครับนายสถาพรสิริลังครับชรบหมู่สิบสามครับประจำจุดเลยครับ สถาพรสิริลังชรบหมู่สิบสามถัดมานายประยงบุญโยธยานครับชรบหมู่เจ็ดครับ
เข้าแถวต่อเนื่องเลยค่ะ
เข้าแถวต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ
จรบหมู่เจ็ดถัดมานายณรงค์ฤทธิ์กายาสาครับณรงค์ฤทธิ์กายาสาจรบหมู่หกครับ
ค่ะ
ถัดมานายจนูแซ่ป่าครับจรบหมู่ยี่สิบครับจนูแซ่ป่าครับจรบหมู่ที่ยี่สิบครับต่อเนื่องเลยครับ ถัดมานายทศพรจันทนาครับชรบหมู่สิบครับต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ
ทศพรจันทนาถัดมานางเฉลิมพรวาทีเย็นครับเฉลิมพรวาทีเย็น
เป็นอส
อสมหมู่สิบครับจิรพรมหาวุฒิอสมหมู่สิบนี่ผู้ซึ่งได้รับใบประกาศเกียรติคุณนะครับ จำนวนหกสิบท่านด้วยกันเราจะ ถัดมาครับนางทองคำเพชรบุญเรืองครับประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลป่าแดดครับเรียนเชิญครับนายทองคำเพชรบุญเรืองนายทองคำเพชรบุญเรืองเชิญครับ ประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน
ลำดับที่สี่สิบสี่
ถัดมานายบุญยืนอินทนันท์ครับผู้สูงอายุหมู่แปดเชิญครับ นายบุญยืนอินทนันท์ตั้งแถวเลยครับผู้สูงอายุหมู่แปดเรียนเชิญเลยนะครับ นายบุญยืนอินทนันท์ถัดมานายสุพัฒน์รักษาพันธ์ครับผู้สูงอายุหมู่สิบสองเรียนเชิญเลยครับ
ถ้าหากผู้สูงอายุท่านท่านไม่สะดวกก็
เราจะเอ่ยรายชื่อรายนามท่าน เดินทางมาแล้วนะครับเดินทางมาแล้วนายบุญยืนอินทนันท์นายสุพัฒน์รักษาพันธ์
เอามาแล้วค่ะ
มาตั้งแถวที่ท่านสมบัติได้เลยนะครับตั้งแถวบริเวณท่านสมบัติได้เลยครับ
ค่ะขณะนี้ถึงอสมนะคะ
ขออนุญาตนะครับ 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 กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสันกลางหมู่สิบสาม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะนายอภรพงษ์อารัมนทิพย์คำน้อยครูโรงเรียนบ้านห้วยมะแก่น นายเอกสิทธิ์ผลปราดครูโรงเรียนบ้านป่าแดดเวทยาสมิท นายชุติพงษ์เสนาโพธิครูโรงเรียนบ้านดอนสลีนางสาวสาวิตรีหมู่โปครูโรงเรียนบ้านหัวฝายนางจุลาลักษณ์วุฒินันชัยครูโรงเรียนบ้านห้วยยาไซ นางสาวรจนาคำเย็นครูโรงเรียนบ้านห้วยสลักวิทยานางสาวพิมพิไลมูลชัยครูโรงเรียนชุมชนบ้านโป่ง
อันนี้ที่ไหนครับเนี่ย ที่ไหนฮะ
และในชุดนี้นายพนมอุทาสุขหัวหน้าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านห้วยยาไซค่ะ ค่ะในคณะแรก หลังจากที่ ท่าน พนมอุทาสุขนะคะหัวหน้าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านห้วยยาไซรับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครัวเรือนต้นแบบวิถีพอเพียงอย่างยั่งยืนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับตอนนี้ขอให้ผู้รับเกียรติบัตรครัวเรือนต้นแบบนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับผู้ที่พร้อมรับใบเกียรติบัตรครัวเรือนต้นแบบทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่านนะครับ ได้เตรียมพร้อมเริ่มตั้งแต่นายสะอาดบุรินทร์นายนางศรีชุมหานตนงนางภัคพรวิจิตรนะครับครัวเรือนต้นแบบหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ยี่สิบสองเตรียมพร้อมนะครับ รอท่านประธานได้บันทึกภาพร่วมกับคณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ได้
หลังคำปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองและนางสิริกัญญพัฒน์จอมสว่างพัฒนาการอำเภอแม่นะคะ
ครับ
ในขณะที่ท่านประธาน
ท่านที่ได้รับรางวัลตั้งแถวถอยหลังก่อนครับท่านที่รับรางวัลตั้งแถวถอยหลังครับถอยหลังครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงครับขอบคุณมากครับ ครับต้นแบบของหมู่บ้านทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้านครับตั้งแถวบริเวณด้านหน้านี้เลยครับต้นแบบหมู่บ้านทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้านครับ
ครัวเรือน
ตั้งแถวขอบคุณครับท่านครับ เรียบร้อยครับท่านครับบันทึกภาพเรียบร้อยซ้ายหันนะครับเดิน เจ้าโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลครับนายสุทธิรันต์มงคล ประจำเชิญครับสุทธิรันต์มงคลประจำเขตต่อไป นางสาวอัชราจักมีครับเชิญครับ
ภาพเลยนะคะ
นางสาวอัชราจักครับนาย